สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 สุดยอดผังเมืองโบราณสุดเจ๋งจากรอบโลก แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ละประเทศของโลกนั้นล้วนเต็มไปด้วยเมืองโบราณที่ผ่านยุคสมัยมานับร้อยนับพันปี บางที่อาจจะหลงเหลือเพียงซากปรักหักพัง บางก็ได้รับการอนุรักษ์และอยู่อย่างกลมกลืนกับเมืองสมัยใหม่ แต่ต่อไปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดู 10 เมืองโบราณที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่รุ่งเรืองในอดีต และมีการวางผังเมืองได้อย่างสวยงามยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ 1. กรุงศรีอยุธยาประเทศไทย ในช่วงหนึ่งแห่งประวัติศาสตร์โลก กรุงศรีอยุธยาเคยเป็นนครใหญ่อันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไม่มีแห่งใดสามารถเปรียบเทียบได้ ที่นี่เป็นอาณาจักรที่มั่งคั่ง มีความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด เป็นแหล่งค้าขายระหว่างประเทศ เป็นแหล่งวิวัฒนาการทางสังคมและวัฒนธรรมอันหลากหลาย เป็นอู่อารยธรรมอีกแห่งหนึ่งในซีกโลกตะวันออก และมีประชากรราว1 ล้านคนเลยทีเดียว ช่วง 400 ปีของกรุงศรีอยุธยานั้น นักการทูตชาวตะวันตกที่เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีด้วย ได้เคยบันทึกเอาไว้ว่าเป็นเมืองที่สวยงาม แต่น่าเสียดายที่ถูกโจมตีและเผาทำลายลงในปีค.ศ. 1767 หรือปีพ.ศ. 2310 2. กรุงโรมประเทศอิตาลี โรมมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 2,800 ปี โรมเคยเป็นเมืองที่มีบทบาทมากที่สุดของอารยธรรมตะวันตก กรุงโรมนั้นแต่แรกเป็นเมืองแค่เล็กๆเท่านั้น แต่หลังจากผ่านยุคผ่านสมัยมานานก็กลายมาเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้น พร้อมกับการก่อตั้งระบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศ ปัจจุบันในเขตตัวเมืองมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 2.5 ล้านคน ถ้ารวมเมืองโดยรอบจะมีประมาณ 4.3 ล้านคน โดยมีจำนวนประชากรใกล้เคียงกับมิลานและนาโปลี 3. นครรัฐวาติกัน นครรัฐวาติกันเป็นนครที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ตั้งอยู่ในกรุงโรมประเทศอิตาลี เป็นที่ประทับของพระสันตะปาปา ซึ่งเป็นประมุขสูงสุดแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก และยังเป็นแหล่งรวมศิลปวิทยาการอันยิ่งใหญ่ของโลกอีกด้วย ก่อตั้งในช่วงยุคเรเนซองส์ปีค.ศ. 1929 การปกครองเป็นแบบอำนาจเบ็ดเสร็จ อำนาจตกอยู่ที่พระสันตะปาปาเพียงผู้เดียว จะหมดวาระก็ต่อเมื่อสิ้นพระชนม์ 4. บาร์เซโลนาประเทศสเปน เมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และมีชื่อเสียงในด้านการจัดผังเมืองที่ดีที่สุด วางผังเมืองในลักษณะเป็นบล็อก แต่ละบล็อกมีถนนตัดผ่านทำให้สามารถเดินทางไปยังส่วนต่างๆของเมืองได้อย่างสะดวกสบาย ปัจจุบันเป็นเมืองหลักของแคว้นกาตาลุญญา และเป็นเมืองใหญ่อันดับที่ 2 ทั้งในด้านขนาดและประชากรของประเทศสเปน มีประชากรในตัวเมือง 1,620,943 คน แต่ถ้านับปริมณฑลโดยรอบอาจมากกว่า 4 ล้านคน 5. ปารีส ฝรั่งเศส มหานครที่มีประวัติศาสตร์การวางผังเมืองอันยาวนานตั้งแต่สมัยโรมัน จนกระทั่งถึงยุคเรเนซองส์จึงเริ่มมีการวางผังเมืองเพื่อพัฒนาให้เมืองมีความสวยงามมากขึ้น จนมาถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ก็มีการวางผังเมืองใหม่โดยประยุกต์มาจากอังกฤษ ปัจจุบันผังเมืองปารีสมีการตัดถนนในแนวตรงอย่างชัดเจน เน้นความเป็นระเบียบ ใช้วงเวียนในการกระจายเส้นทาง 6. กรุงเบิร์น สวิตเซอร์แลนด์ เมืองหลวงที่ยังคงมีการอนุรักษ์เขตเมืองเก่าไว้ได้เป็นอย่างดี ซึ่งจะตั้งอยู่ในโค้งแม่น้ำเพื่อเป็นปราการป้องกันข้าศึกในครั้งอดีต ปัจจุบันที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลก ปัจจุบันเป็นเมืองหลวงโดยพฤตินัยของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เทศบาลกรุงเบิร์นมีประชากรราว 140,000 คน 7. เอเธน กรีซ เมืองสถิตแห่งเทพเจ้าที่ยังคงความสวยงามถึงปัจจุบัน เป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีระยะเวลาราว 3,400 ปีในช่วง 508 ถึง 322 ปีก่อนคริสตศักราช เอเธนขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจ และเป็นนครรัฐที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุคนั้น อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของศิลปะ การเรียนรู้ และปรัชญา เมืองเอเธนยังได้รับการอ้างอิงอย่างกว้างขวางว่า เป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมตะวันตก และเป็นที่ที่การปกครองระบบประชาธิปไตยถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก ปัจจุบันเป็นเมืองหลวงของประเทศกรีซ และยังเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในประเทศกรีซอีกด้วย 8. เคปทาวน์ ประเทศแอฟริกาใต้ เมืองหลวงเก่าที่มีอายุนานกว่า 300 ปี ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุด และมีเสน่ห์ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เกือบทั้งเมืองจะถูกล้อมรอบโดยน้ำ ซึ่งทำให้เมืองนี้กลายเป็นเมืองท่าไปโดยปริยาย ที่นี่ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นเมืองหลวงแห่งการออกแบบของโลก World Design Capital 2014 อีกด้วย 9. ซีอาน ประเทศจีน เมืองที่ใหญ่ที่สุดทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน เป็นเมืองปลายทางของเส้นทางสายไหม ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 3,100 ปี โดยมีชื่อเดิมว่า ฉางอาน ซึ่งมีความหมายว่าความสงบสุขชั่วนิรันดร์ ซีอานเป็นเมืองที่เจริญและใหญ่ที่สุดในส่วนตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน และเป็นหนึ่งใน10เมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน การวางผังเมืองถูกทำอย่างระมัดระวังให้ถูกต้องเที่ยงตรงตามหลักฮวงจุ้ยอีกด้วย 10. นอร์ทลิงเกิล เยอรมนี เมืองนอร์ทลิงเกิลตั้งอยู่ในรัฐบาวาเรีย ประเทศเยอรมนี เป็นเมืองมรดกโลกที่แสดงถึงผังเมืองที่โดดเด่น และได้รับการอนุรักษ์เป็นอย่างดี เมืองนอร์ทลิงเกิลเป็นเมืองที่เก่าแก่เมืองหนึ่งในยุโรปโดยในปี 1998 เมืองแห่งนี้มีการฉลองครบรอบ 1,100 ปี ปัจจุบันมีประชากรประมาณ 19,000 คน ความพิเศษอีกอย่างก็คือเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นบนหลุมอุกกาบาตที่พุ่งชนโลกอีกด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 10 สุดยอดผังเมืองโบราณสุดเจ๋งจากรอบโลก ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ